สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องกับแมวนะคะ วันนี้ก้องจะพาท่านผู้ชมมาชมลีลาการเล่นกันของสองพี่น้องจุกกับจิ๋วค่ะ ลีลาการเล่นนี้ไม่เบาเลยนะคะ ดูเหมือนจะทะเลาะกัน <laughs> โน เนี่ยค่ะ กดจุกกดหัว แต่เขาก็เล่นกันค่ะ เล่นกันอย่างนี้ทุกวัน ฟูเห็นกล้องจะเดินมาหา โดนขู่ โดนขู่ จิ๋วมีการมองด้วยว่ากล้องทำอะไร ก็ถ่ายพวกหนูแหละ เล่นกันแรง พักเหนื่อยค่ะ ใครมาแทรก อุ้ย เจ้าคำ เจ้าคำจะชอบมากันซีนแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าให้หนูเป็นจุดสนใจตัวเดียว จุกกับจิ๋วพักยก มาต่ออีกรอบค่ะ โหคราวนี้มี แหมยกขาดันหัวเลยนะ เจ้าจุกนะ ดูเชิง ดูเชิง นั่นน่ะ ขาหน้ากด ขาหลัง ขาหลัง ออกไหม ออกไหม เอาขาหน้ากดหัว ยกและ ยกก้นและ ยกขาเตรียมออก จิ๋ว <laughs> ทีบ ทีบ เหมือนกับขาไม่ถึงไหมคะ นั่นน่ะ ยกขา <laughs> จิ๋วมีกัดขาด้วย ไม่ยอม ไม่ยอม และแล้ว ก็พักเหนื่อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก้องและเด็กๆ ขอขอบพระคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอบพระคุณค่ะ